สวัสดีครับพี่น้อง FC ป๋าต่อไร้พ่ายนะครับมาเข้าสู่หมวด1นาทีพญาต่อครับสวัสดีวันจันทร์ที่2นะครับมิถุนายนนะครับ68นะครับเริ่มต้น นะครับเดือนใหม่นะครับเดือนมิถุนายนนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่2ครับเดี๋ยวเก็บมาฝากนะครับ1นาทีพญาต่อนะครับเป็นลีกของฟินแลนด์ดิวิชั่น2ครับ คู่ที่น่าสนใจครับเอามาฝากก็คือลงสนามในเวลาบ้านเราก็คือ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ทีมจ่าฝูงครับ ทีพีเอส ตูคูครับจะเล่นในบ้านเจอกับทีมอันดับ2นะครับก็คือ อีคีนาส นะครับ IF นะครับ การแข่งขันนะครับของลีกฟินแลนด์ดิวิชั่น2นะครับก็เปิดทัวร์นาเมนต์ใหม่ นะครับเกมนี้จะเป็นเกมที่8นะครับทีมอันดับ1ครับอย่างนะครับ ทีพีเอส ตูคู7เกมที่ผ่านมาครับชนะ5เสมอ1แพ้1นะครับทำประตูได้21ประตูเสีย12มี16แต้มครับ ซึ่งวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอันดับที่2ครับอีคินาด นะครับก็ลงสนาม7เกมเท่ากันครับชนะ5เสมอ1แพ้1เท่ากันครับทำประตูได้16เสีย10นะครับมีแต้มเท่ากัน16แต้มแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียของเจ้าบ้านอย่าง ทีพีเอส ตูคูครับมีดีกว่าก็เลยอยู่เป็นอันดับ1นะครับในลีกของฟินแลนด์ดิวิชั่น2ผลงานครับนะครับการเจอกันของทั้ง2ทีมก็เป็นเกมคู่ขี้สูสีกันอยู่ นะครับภาพรวมครับ10เกมที่เคยเจอกัน นะครับในระบบ S2S นะครับ เป็นทางด้านนะครับ ทีพีเอส ตูคูครับชนะ5แล้วก็เสมอกัน2เป็นทางด้าน นะครับอีคีนาด IF นะครับชนะ3เกมนะครับ วันนี้ครับโจทย์วันนี้ครับก็มองว่านะครับการที่เล่นในบ้านของทางด้านเจ้าบ้านนะครับ ทีพีเอส ตูคูมีดีกว่าอีคีนาดอยู่ที่ครึ่งกิโลกรัม เกมวันนี้ครับถ้าบ่งบอกไปแล้วเป็นเกมสถานการณ์บ้านใครบ้านมัน นะครับถ้าเล่นอยู่ในบ้านของ ทีพีเอส ตูคูเนี่ย ทีพีเอส ตูคูจะได้เปรียบ ผมเลยมองว่าเกมนี้ครับด้วยระบบการเล่นของทั้งสองทีมคล้ายคลึงกันแต่ว่าจะวัดกันที่เกมลุก ซึ่งนะครับการได้เปรียบของเจ้าบ้านอย่าง ทีพีเอส ตูคูเนี่ยได้เปรียบแน่นอนครับการที่เล่นในบ้าน นะครับผมมองว่าครับเกมนี้น่าจะโฟกัสที่แต้มแล้วเจ้าบ้านมีสถิติเกมในบ้านยังมีดีกว่าทางด้านอีคินาด IF อยู่1นาทีพญาต่อครับวันนี้ 4 ทุ่มครึ่งครับในลีกของฟินแลนด์ดิวิชั่น2นะครับให้มองเจ้าบ้านอย่าง ทีพีเอส ตูคูขอให้พี่น้องป๋าต่อไร้พ่ายโชคดีครับ